สวัสดีค่ะ ร้าน Himtang นะคะ ร้านน้ำค่ะ เปิดมาประมาณ 2 ปีนิดๆ ตอนแรกขายขนมอยู่ตรงนู้นค่ะพี่ แล้วเหมือนว่าอยากขายน้ำด้วยก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นร้านแทบจะเป็นร้านแรก ๆ ตรงนี้เลยมั้ง ใช่ แต่ก่อนไม่ค่อยมีร้านเยอะ ใช่ค่ะ ยอดขายดีค่ะพี่ ยอดขายเพิ่มได้เยอะเลย ช่วงนี้ดีอยู่นะคะ ก็จะให้ลูกค้าเข้าร้านมาเขาก็จะใส่แมสกัน แล้วก็มีเจลล้างมือให้ข้างหน้าค่ะ ชอบตรงเขาโปรโมทร้านให้เราดีอ่ะพี่ แล้วก็เขาช่วยเหมือนช่วยโปรโมทให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การแบบเวลาเราสงสัยอะไรเวลาเราถามเขาเนี่ยเขาจะตอบรวดเร็วดีพี่ หนูเปิดประมาณ9โมงถึงประมาณ6โมงครึ่งค่ะพี่ ร้านอยู่หน้าตลาดเฮงทวีนะคะ อยู่ข้างบิ๊กซีร้านน้ำสีส้มค่ะ ใครที่ไม่สะดวกออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำงานอยู่อยากสั่งอยากกินก็สามารถสั่งกับแอปช้างได้ค่ะพี่ จะมีคนไปส่งให้หลาย ๆ ร้านบางทีเขาก็อยู่ไกลเนาะ ถ้าเกิดบางทีลูกค้าไปลูกค้าเขาก็ไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านสามารถสมัครเป็นร้านค้าในแอปช้างได้นะคะ เพิ่มยอดขายให้ได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องส่งเอง